สวัสดีค่ะผู้ชมที่น่ารักวันนี้แม่พามาดูลูกเป็ดเกิดใหม่นะคะ อ่าตอนนี้แม่เขาออกไปกินอาหารนะคะ แม่จะมาเก็บเปลือกไข่นะคะเศษไข่ออกนะคะมันจะมีคราบเลือดอยู่ ไม่งั้นจะเป็นที่อ่า มดนะคะมด มดเขาจะมา เขาจะมาตามกลิ่นนะคะ อพอพอมาเปลือกไข่แล้วก็ มากัดลูกเป็ดด้วยนะคะแม่เอาก็จะมาเก็บออก เก็บออกเป็นช่วงดีเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้แม่เขาไม่อยู่นะคะ แม่เขาไปกินอาหารไปกินน้ำนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่ มันมีคราบเลือดอยู่นะคะมันเป็น เป็นส่งกลิ่นไปนะคะมานะเออกำลังออกค่ะทุกคน นี่ค่ะ กำลังออกจากเปลือกเลยค่ะทุกคน ดูค่ะ นี่ นี่ กำลังแงะออกมาเลย ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วค่ะ กำลังดันตัวออกมานะคะ อืม แม่จะเก็บเปลือกออกนะคะ เห็นไหมเขา เขาจะทำขนนุ่มๆให้ลูกเขานะคะทุกคนเขาสลัดขนนะคะ แม่เป็ดเขาสลัดขนอันนุ่มๆของ ของเขาให้ลูกเขานะคะ เขาสลัดขนที่ท้องเขานะคะที่พุงเขานะคะ เพื่อให้ลูกได้นุ่มๆนะคะ โอ้แม่เขากลับมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่ต้องรีบเก็บไข่เศษไข่ออกก่อนนะคะ เพื่อว่า มดจะได้ไม่มาเจาะนะคะ วันนี้แม่ก็จะไม่เอ่อ ไม่ได้อยู่ดูนะเพราะว่าเราจะไปธุระนะคะ พอดีแม่ของแม่แอลไม่สบายนะคะอยู่ที่โรงพยาบาล แม่ก็จะต้องไปดู เยี่ยมคุณแม่นะคะ ตอนนี้พี่สาวดูแลอยู่นะคะ แอบเฝ้าไข้อยู่เนาะ ตอนนี้พี่สาวเฝ้าไข้อยู่ อ่ะเก็บออกให้หมดค่ะ อ่าเก็บออกให้หมดนะคะเพราะว่า มด เดี๋ยวมดจะได้กลิ่นนะคะ อ่าช่วยเขานิดนึงนะคะเพราะว่าแม่เขาอยู่ข้างนอกเนาะ อ่าออกมาแล้วค่ะทุกคน อืม ตรงนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำนะคะทุกคนแท้งน้ำ เขาก็จะมาทำรังอยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะมาทำรังอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน แท้งน้ำก็หลังบ้านไม่เอานะคะตรงนี้เคยเป็นรังไข่ของ หลายๆตัวเนาะถ้าถ้าเขาเคยได้ไข่ตรงไหนเขาจะจะมีรังไข่ตรงนั้นประจำนะคะ อืม โอ้ยเนาะมาหมุดอีหยังนี่ อ่าเดี๋ยวแม่ก็จะกลับมาให้ความอบอุ่นนะคะตอนนี้เขาก็จะ อ่า หนาวเนาะ อ่าโอเคค่ะ ก็มาอัปเดตให้ได้ทราบกันเนาะ ให้ได้ชมกัน ก็ขอบคุณที่กดติดตามให้แม่แอลนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อ่านะคะ เดี๋ยวเราต้องถอยแล้วค่ะ เพราะว่าแม่เขามารออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ไข่นะคะที่เก็บออกนะคะ แม่ก็จะเอาไปใส่ต้นไม้นะคะ มีประโยชน์นะคะ เป็น แคลเซียมให้กับต้นไม้นะคะ รอแล้วค่ะ กินอาหารเต็มพุง เต็มเหนียงแล้วนะคะ